เราจะไปดูพะยูงแบบยาวๆเลยนะครับ ปลูกเป็นแถวเป็นแนวนะครับเรียงกันไปนะครับโอ้ รับรองว่าคุณผู้ชมต้องชื่นชอบแน่นอนนะครับตรงนี้นะครับ ในอนาคตอันใกล้นะครับ เป็นเศรษฐีนะครับไม่ต้องห่วงเลยนะครับ พะยูงไม่ไม้นะครับนะครับ นี่ครับ พะยูงนะครับพะยูงพะยูงพะยูงทั้งหมดเลยนะครับคุณผู้ชมครับนี่ ดูดีมากๆเลยนะครับ อากาศตอนนี้นะครับมา แดดออกมาแล้วนะครับเมื่อสักครู่นี้นี่อากาศนี่ค่อนข้างที่จะขมุกขมัวหน่อยนะครับ มีฝนตกโปรยปลายลงมาด้วยนะครับแต่คราวนี้นะครับ อากาศเปลี่ยนไปนะครับอากาศดีขึ้นนะครับ เหมาะสำหรับการมาส่องต้นไม้นะครับ <laughs> นี่ครับคุณผู้ชมครับอืองามจริงๆงามจังๆนะครับเนี่ย ห้าปีนะครับคุณผู้ชมครับ แต่บางทีเนาะนะครับบางพื้นที่เนาะนะครับพะยูงห้าปีอาจจะเติบโตกว่านี้นะครับ มันก็แล้วแต่ สภาพภูมิอากาศนะครับแล้วก็สภาพภูมิประเทศด้วยนะ ไม่ใช่ว่าต้นห้าปีจะต้นเท่ากันหมดนะครับเนี่ยอย่างอยู่ที่สวนผมนะครับบางต้นสามปีก็ต้นเท่านี้แล้วนะครับ แต่ว่านะครับไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ก็ตามแต่นะครับ ต้นพะยูงนี่มันจะมีเวลาของมันนะ ประมาณยี่สิบยิงยี่สิบห้าปีนะครับแก่นมันถึงจะเริ่มเริ่มมีเยอะนะครับ ถึงจะสามารถตัดไปขายได้นะครับ แต่ว่าถ้าอายุน้อยๆนะครับเราไปตัดมันขายนะครับมันก็ยังไม่มีแก่นนะ มันก็จะมีแต่เนื้อไม้เป็นส่วนใหญ่นะครับ ฉะนั้นนะครับคนที่จะปลูกต้นพะยูงนะครับ ต้องมีเวลาให้เขานะครับต้องมีเวลาให้เขาถ้าจะเอาเนื้อไม้นะถ้าไม่ได้ปลูกแบบไว้ประดับหรือว่าปลูกไว้เพื่อความสวยงามนะครับปลูกไว้เป็นยาบำรุงหัวใจอย่างเดียวนะครับ แล้วต้นนี้แปลกกว่าเขานะ นี่ครับ ต้นนี้แปลกกว่าเขานะครับดูจากใบนะ จากใบดูจากกิ่งก้านดูจากสีนะครับจะแปลกกว่าเขาหน่อยนะครับ ต้นนี้จะใหญ่หน่อยนะครับคุณผู้ชมครับนี่ นะครับ อืม คุณยายผองนี่ไม่ใช่ธรรมดานะครับ เรียกได้ว่านะครับยิ่งนับวันยิ่งจะมูลค่าเพิ่มนะ <laughs> มูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจนะครับเพราะว่า ไม้พะยูงนี่เป็นไม้ไม้ที่ราคาเรียกว่าเป็นกลุ่มสูงที่สุดเลยนะครับ เป็นกลุ่มต้นไม้ที่มีราคาแพงมากนะครับเป็นอันดับต้นๆเลยนะครับถ้าเอาต้นไม้ชนิดต่างๆมา มาเรียงกันเนี่ยนะครับ ไม้พะยูงเป็นไม้ที่ให้ราคาสูงมากนะครับกลุ่มสูงมากที่สุดนะครับ ฉะนั้นนะครับคุณผู้ชมครับ การปลูกต้นไม้ไว้นะครับเป็นการลงทุน นะครับในระยะยาวนะครับ แล้วพวกผมก็ยอมใจอย่างที่ว่าท่านนะครับอายุเนี่ย หกสิบกว่าเจ็ดสิบแล้วนะครับแต่ว่าท่านก็ยังมีจิตใจที่ดีท่านอยากจะปลูกนะครับให้กับลูกให้กับหลานนะครับท่านไม่หวังว่าท่านจะได้ใช้งานนะครับ ท่านหวังเอาไว้เป็นมรดกให้กับลูกกับหลานนี่แหละครับคือความรักความห่วงใยของ คนเป็นแม่นะครับคนเป็นย่าเป็นยายเนาะ นะครับห่วงลูกห่วงหลานนะครับ อยากจะให้ลูกอยากจะให้หลานได้ สิ่งที่ดีนะครับสิ่งที่ดีที่สุดนะครับ ซึ่งนั่นก็คือเป็นสมบัตินะครับที่มีมูลค่าสูงนะครับ คุณผู้ชมลองคิดดูนะครับสมมติว่า มอบสมบัติให้เป็นผืนดินเปล่าๆนะครับ กับอีกแปลงหนึ่งนะครับมอบสมบัตินะครับ ให้เป็นผืนดินนะครับที่มีต้นพะยูงนะครับอายุสมมติว่าอายุ ยี่สิบห้า ปีนะครับพร้อมที่จะตัดขายได้แล้วคุณผู้ชมลองคิดดูว่าอันไหนจะมีมูลค่า นะครับมากกว่ากันนะครับคิดในเชิงเศรษฐกิจนะนะครับ รวมไปถึงคิดในเชิงจิตใจด้วยก็ได้เช่นกันนะครับ การที่มีต้นไม้เยอะกว่านะครับนั่นก็แสดงว่ามีการวางแผนนะครับมีการ มอบนะครับสมบัตินะครับให้มากกว่าผืนดินนะครับ เปล่าๆนะครับนี่นะครับมองในแง่ของมุมคนรักต้นไม้เนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะ <laughs> นะ อ่าตอนนี้จะมีต้นกฐินนรงค์ด้วยครับ อ่ากฐินนรงค์นี้นะครับเกิดเองนะครับคุณผู้ชมครับไม่ไม่ได้ปลูกนะ เพราะว่าท่านท่านตั้งใจที่จะปลูกต้น พะยูงนะครับแต่ว่ากฐินนรงค์มันเกิดเนาะ เมื่อมันเกิดมาแล้วนะครับต้นมันเติบโตขึ้นมาอย่างนี้นะครับก็ อ่าปล่อยให้มันเติบโตไปนะครับคุณผู้ชมครับ ฝั่งขวานี่นะครับเป็นพื้นที่อีกเจ้าหนึ่งเนาะก็จะมีการปลูกต้นยางพารานะนะครับ ก็เพิ่งลงปลูกเมื่อ ฤดูฝนนี่แหละนะครับไม่ได้ปลูกนานนะครับต้นกำลังเล็กๆอยู่นะครับ ครับโอ้ ป่าไม้พะยูงคุณผู้ชมครับป่าไม้พะยูงเต็มๆเลยนะครับนี่ ส่วนแรกก็จะมียางนานะครับอยู่นิดหน่อยนะครับแต่ว่าหลังจากนั้นเป็นต้นมาโอ้โหคุณผู้ชมครับ พะยูงล้วนๆ ดีใจมากนะครับที่ได้มีโอกาสมามาเยี่ยมชมนะครับ ที่สวนของคุณยายนะครับ ขอบคุณคุณยายผองนะครับที่ให้โอกาส ผมมาถ่ายคลิปนี้นะครับแล้วก็นำไป นำเสนอนะครับนำไปบอกเล่านะครับต่อให้กับคุณผู้ชมทางบ้านนะครับ ช่องผมนี่มีมีคนดูจากหลายพื้นที่เลยนะครับผมไปดูมันจะมีสถิติขึ้นมาเนาะว่าดูจาก จากที่ไหนนะครับจากภาคไหนบ้างนะครับจากประเทศไหนบ้างนะครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมที่อยู่ต่างประเทศด้วยนะครับนะ บางคนนะครับท่านก็เป็นคนบ้านเรานี่แหละนะครับแต่ว่าท่าน ได้ ไปใช้ชีวิตที่ต่างประเทศนะครับ ทำงานทำการที่ต่างประเทศนะครับอาจจะเป็นประเทศเกาหลีนะครับประเทศ ไต้หวันนะครับประเทศซาอุประเทศอะไรก็ตามแต่นะครับขอให้ท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะครับ ได้เงินเยอะๆนะครับกลับมาให้กับบ้านให้กับเมืองของเราให้กับลูกกับหลานของท่านนะครับประสบความสำเร็จทุกสิ่งนะครับที่ท่านอยากจะได้นะครับ ผมในนามของคนไทยนะครับที่ได้โอกาสทำงานที่บ้านเกิดเมืองนอนนะครับแล้วก็มีจิตใจรักต้นไม้ผมก็ ขอนำเสนอนะครับ คลิปวิดีโอนะครับ จากบ้านเกิดเมืองนอนของท่านนะครับนำเสนอไปให้ท่านนะครับส่วนท่านที่ทำงานอยู่ต่างจังหวัดต่างอำเภอนะครับทำงานอยู่ที่กรุงเทพกรุงไทยนะครับก็ขอให้ท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะครับได้เงินได้ทองเยอะๆนะครับกลับมาอีสานบ้านเรา นะครับ ถ้าท่านเป็นคนอีสานนะครับได้ดูคลิปนี้ก็เรามีโอกาสดีๆแล้วนะครับเราได้อยู่บ้านเกิดเมืองนอนแล้วก็ ปลูกต้นไม้ช่วยกันนะครับคนละต้นสองต้นเนาะคุณผู้ชมครับ เราจะได้สร้างป่านะครับสร้างระบบนิเวศที่ดีให้กับบ้านกับเมืองของเรานะครับ นี่ครับความสุขของผมคือการดูต้นไม้นะครับ ทุกวันหยุดนะครับที่ผมไม่ได้ไปทำงานประจำนะครับผมก็จะ ออกมานะครับหาส่องต้นไม้นะครับ ให้กับคุณผู้ชมได้ รับชมรับดูกันนะครับ นี่ครับลมพัดมานี่โอ้โหเย็นมากๆครับคุณผู้ชมครับ มันรู้สึกดีนะครับเห็นต้นไม้ไหวๆไปมานะครับ วันนี้ตอนผมออกมานี่ฝนตกนะครับเนี่ยสังเกตที่ว่านะครับตาม ตามใบต่างๆของต้นไม้นี่จะมีเม็ดฝนติดอยู่นะครับซึ่งผมก็ถามว่าผมกลัวฝนไหมนะครับผมก็กลัวนะกลัวว่ามันตกมาเนี่ยมันจะถ่ายทำยากนะ <laughs> มีคลิปหนึ่งที่ผมถ่ายไปด้วยฝนตกไปด้วยผมก็สู้ไปนะครับสุดท้ายฝนหยุด กลายเป็นว่าผมประสบความสำเร็จนะครับแต่ถ้าฝนตกมากๆผมก็ ปิดคลิปแล้วก็เดินอย่างว่องไวนะครับหนีไปจากจุดนั้นเช่นกันนะครับ เพราะว่าบางทีมันก็สู้ไม่ไหวเนาะนะครับ โอ้ต้นนี้ต้นใหญ่ครับคุณผู้ชมครับ เปลือกของเขานี่เริ่ม มีมีการแตกนะครับการแตกเป็นร่องนิดหน่อยนะครับนี่ นี่ครับ กำไม่รอบแล้วนะครับนี่ต้นนี้นะครับห้าปีครับคุณผู้ชมครับ สวยนะครับอ่ะต้นที่ล้มก็มีครับคุณผู้ชมครับนี่อ่าไปดู ไปดูการแตกออกมาใหม่ของเขานะครับแล้วก็จะมีต้นนี้นะครับนี่ รากของเขานี่อ่ะนี่คือรากนะครับ รากพะยูงนะเหนียวนะครับเหนียวมากๆเลยนะครับ นี่ครับมองมองย้อนกลับอีกนะครับ สวยงามครับสวยงามดูดีมากๆเลยนะครับคุณผู้ชมครับ อ่ะโอเคครับคุณผู้ชมครับคลิปนี้สิบนาทีกว่าๆแล้วนะครับ ผมจะขอนำเสนอนะครับภาพสวยๆไว้เพียงเท่านี้นะครับรอติดตามคลิปต่อไปของผมได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ นะครับเอาไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับ